แฟชั่นสุดฮาในวงการ มหาเศรษฐีอินเดียและกระเป๋าสุดหรูอันนี้คุณต้องเห็น กระเป๋าสักจิ๋วที่ทำให้ทุกคนต้องอ้าปากค้าง นีตา อัมบานีภรรยาของมูเกช อัมบานีมหาเศรษฐีอินเดียทรงอิทธิพลทรงปรากฏตัวในงานปาร์ตี้ด้วยกระเป๋าใบจิ๋วที่ทำให้ทุกคนต้องพูดถึง แต่ทราบหรือไม่ว่าสิ่งที่ทำให้กระเป๋านี้เป็นที่พูดถึงก็คือ NN เพชรแน่นทุกอณู ในงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองเทศกาลดิวาลีที่มุมไบทุกคนต้องตกใจ กับกระเป๋าใบจิ๋วของนีตาที่ประดับด้วยเพชรสุดระยิบตาทั้งในงานปาร์ตี้และในภาพบนอินสตาแกรมทำให้เห็นได้ว่ากระเป๋านี้ไม่ใช่ นะของธรรมดา NN แต่ทราบหรือไม่ว่ากระเป๋านี้มีเพียง 3 ใบในโลก ใช่ กระเป๋า Hermès รุ่น Sac Bijou Birkin ที่อยู่ในมือของนีตา อัมบานีมีจำนวนเพียง 3 ใบในโลกทำจากทองคำขาว 18 กะรัตและฝังเพชรมากกว่า 3,000 เม็ด มูลค่ากระเป๋าเดียวก็ประมาณ 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสะท้อนถึงความมั่งคั่ง และรสนิยมหรูหราในครอบครัวอัมบานี NN นีตา อัมบานีไม่เพียงแต่มีชื่อเสียงในงานการกุศล และศิลปะแต่ยังเป็นที่รู้จัก ในฐานะผู้นำแห่งแฟชั่นอินเดียทั้งในการแต่งตัวและการสะสมสินค้าหรูหราจากกระเป๋า Hermès Birkin สั่งทำพิเศษจนถึง เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว NN แต่คำถามคือ การใช้สินค้าหรูหราแบบนี้เป็นเรื่องปกติหรือไม่ มันสะท้อนถึงความมั่งคั่ง และรสนิยมที่ดีหรือไม่ อยากรู้ความคิดของคุณ มาเข้าร่วมกันในการสนทนาและแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะคะ